และก็ขอคารวะ พระภิกษุสงฆ์ ที่อยู่ข้างหลังหลวงพ่อ แล้วก็ขอเจริญพรคุณโยม ทุกคนทุกท่าน ทั้ง ผู้มีอายุทั้งผู้ปานกลางทั้งผู้ยังเยาว์อยู่ ขอเจริญพร เมื่อนี้โอ้ง่ายๆโอ้อีสานบ้านเฮานี่ล่ะ เมื่อนี้ คุณว่าอาจารย์สนั่น พร้อมด้วย พี่สาวพร้อมด้วย พร้อมด้วยญาตินี่แหละได้นำปริวาราซากศพได้นำมาซึ่ง ศพอันไร้วิญญาณมาทำชาปนกิจณที่ณเมรุแห่งนี้ ก็โดยเฉพาะ ผู้ที่จากไป ลูกหลานก็ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านเป็นเวลาสามคืน ก็พอดีมาถึงวันนี้ก็ได้ นำ ร่างอันไร้วิญญาณนี้แหละมาทำชาปนกิจ ธรรมดาคนเราเกิดมาแล้วก็ย่อมมีการจากไปย่อมมีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจไม่ว่าใคร ไม่ว่าสามีภริยา เข้าของเงินตราที่ ก็เก็บหอมรอมริบมาไว้เราก็ไม่ได้เอาติดตามตัวไปด้วยเพราะว่า สิ่งเหล่านี้เป็นของเป็นสมบัติของโลก อย่างที่เลือกไร่นาสวนเข้าของต่างๆอันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะเอาไปได้ดังนั้นสิ่งที่เราไปได้ก็คือคุณงามความดีบาปและบุญเท่านั้นที่จะติดตามตนไปสู่สัมปรายภพ ทุกคน เมื่อเราทำดีเมื่อเราทำบุญเอาไว้ก็จะไปสู่สุคติ เมื่อเราทำไม่ดี ทำสิ่งชั่วร้ายก็จะไปสู่ทุคติฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มก็ดี ผู้เฒ่าผู้แก่บ่บอกว่าเพิ่นฮู้จักแล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นรู้จักแล้ว ล้วนแต่บัณฑิตทั้งนั้นเลยนี่บัณฑิตท่านผู้รู้ ผู้รู้แล้วบัณฑิตแปลว่าผู้รู้เป็นครูบาอาจารย์อะไรนี่มิตรท่านที่มีเกียรติทั้งหลายนั่งอยู่ทั้งนั้น เมื่อได้ แม่ออก ได้แต่งตัวมาอ้างกันด้วย ได้แต่งตัวมาอ้างกัน มางานศพได้แต่งตัวมาอ้างกัน ชุดดำก็เรียกว่างานดำแต่ว่าพวกนี้ เกี่ยวแหวนเงินทองสร้อยข้อกันเอามาอ้างกันในบ้าน เป็นบ้านที่เขาได้พบปะสังสรรค์กันเนี่ยกันหากว่าว่ามีงานจังสี่ก็ถือว่าค่อยได้มาญาติพี่น้องอยู่ทั้งไกลก็ดีอยู่ไกลก็ดีกันหากว่าบ่มี งานจังสี่เฮาก็ยากสิได้มาปะมาปะกันพบกันได้สนทนากันนานี้ เราที่มาเนี่ยเฮาก็มาให้ ความอบอุ่น มาแสดงความเสียใจกับคณะเจ้าภาพ โดยเฉพาะลูกหลาน แม่เราก็ไปแล้วบัดนี้พ่อเราก็ไป เป็นลูกกำพร้ากำพร้อยแล้วบัดนี้มีแต่พี่กับน้องสามสี่คน เพิ่นว่าให้ฮักกันคือเก่านั่นล่ะ พี่น้องกัน สามสี่คนก็ฮักกันคือเก่า อ่าบัดนี้ เฮาได้มาเฮาได้เสีย อ่าบรรพบุรุษได้เสียพ่อไปแล้วโดยเฉพาะอาจารย์สนั่น เป็นกา ลูกสี่ห้าคน มีอาจารย์สนั่นได้ ได้เป็นครูได้เป็นอาจารย์นอกนั้นก็เป็นธรรมดาทำงานเทศบาลบ้าง แล้วก็ทำงานตาม จังหวัดต่างๆก็มี อยู่กับบ้านก็มีเนาะธรรมดาคนเฮา หาทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงชีวิตคันผู้ใดบ่ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงชีวิตก็อยู่รอดยิ่งสมัยปัจจุบันนี้เข้าของยิ่งแพงขึ้นมาเฮาก็ต้องเอาตัวรอดบ่แม่นที่ไปลักขโมยเขาเด้ อันไปลักขโมยเขามีแต่ มีแต่ติดคุกอย่างเดียว อย่าไปตัวกัน อย่าไปตัวกันอย่าหลอกลวงเอาเงินเอาทองกัน คนเฮานี่ ปากนี่สำคัญเลย